อ่ะสวัสดีครับผมมาลองเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับของ Denon นะครับผมนะฮะเป็นรุ่นนะฮะ ดี พี นะครับขีด สามสิบเจ็ด เอฟ นะอ่ะเดี๋ยวมาลองเสียงนะครับผมนี่นะฮะกดสตาร์ทนะฮะยกหัวขึ้นเองนะครับ กด arm เล่นครับผม แผ่นหมุน นะครับ เดี๋ยวนะฮะ อ่ะ integrate amp เดี๋ยวใช้ของสกอตนะครับผมนี่นะฮะเป็นตัวเล่นนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ อ่า นี่นะครับมาแล้วครับลำโพงที่ใช้เป็นลำโพง เอ็กซ์ เอ วี คู่นี้นะครับผม อ่ะขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะครับช่องทางการติดต่อนะครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็สามารถปรับ speed ได้นะ เนี่ยนะ เนี่ยนะครับ อ่าเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นกระจกเนาะ ปิดได้นะครับ เอาค้างขึ้นได้นะฮะ อ่าเนี่ยนะครับเราจะแถมหม้อแปลงให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเป็นสเปกตรัมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเลื่อนเพลงกับจบเนาะกับจบก็เขาจะเลื่อนกลับมาเองนะฮะ เนี่ยฮะอ่าเนี่ยกลับไปเองครับเพลงจบแล้วนะฮะ เนี่ยนะฮะ อ่าเนี่ยฮะ โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมสิ่งที่มากครับ